อือฮึ มาทีนี้ค่ะ ทุกคนมาในวันนี้ค่ะก็คือมาด้วยเรื่องของเช็คแหละใช่ไหมมาด้วยเรื่องของเช็คมาด้วยเรื่องของการที่อยากจะได้เงินได้ทองหรือว่าได้สิ่งที่ปรารถนาแบบเหมือนที่มันจะเสกได้เหมือนที่มันจะมาได้ง่ายๆแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งอะค่ะก็คือเรื่องของการเขียนของมิกเมื่อวานแล้วมันเกิดผลขึ้นจริงมิกก็ต้องบอกก่อนแนะนำก่อนเลยค่ะว่ามิกก็ได้ทำสิ่งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของมิกเพราะฉะนั้นมิกค่อนข้างแน่ใจมากๆว่ามันจะต้องทำยังไงโอเคแหละครั้งแรกมิกทำแบบงงๆก็คือเปิดหนังสือเสียงค่ะหนังสืออันนั้นค่ะชื่อว่าหนังสือ The Magic อ่ะชื่อว่าหนังสืออะไรนะคะทำปากก็ได้ The Magic อ่า <laughs> ใช่ เยี่ยมเยี่ยมโอเคเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กันด้วยนะเพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยมิกไม่รู้ว่าทุกคนตามทันไหมพลังงานเราถึงกันไหมนะคะเราก็แน่นอนค่ะมิกไม่ใช่คนพูดที่สามารถพูดคนเดียวได้โดยที่ใครหลายๆคนไม่โต้ตอบอะไรมิกเลยนะคะก็เอาเป็นว่าจุดเล็กๆของทุกๆคนเราจะมาเติมเต็มด้วยกันเพื่อส่งให้มิกเนี่ยได้ได้ให้ข้อมูลได้เยอะที่สุดนะคะโอเค หนังสือเมื่อกี้นะคะถ้าใครอยากพิมพ์ในแชทพิมพ์ได้นะคะเผื่อเพื่อนๆด้วย The Magic ค่ะมิกเอามาจากในหนังสือ The Magic ครั้งแรกมิกทำค่ะมิกทำไปเมื่อสองปีที่แล้วก็คือช่วงก่อนที่มิกจะรู้จักกับโรสโกตอนนั้นนะคะในวันที่มิกเริ่มทำต้องบอกก่อนว่า ภารกิจของ The Magic มันมีอยู่ยี่สิบแปดวันและในยี่สิบแปดวันนะคะจะมีการปฏิบัติในแต่ละ มุมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของสิ่งของในเรื่องของอาหารในเรื่องของอากาศในเรื่องของเงินในเรื่องของสุขภาพคือมันมีหลายมุมมากๆจนครบยี่สิบแปดด้านที่ที่รอบตัวเราจะมีได้อะค่ะให้เป็นการสำนึกรู้คุณทั้งหมดแล้วมิอยากจะบอกความ Amazing ของมันก็คือว่ามันทำให้เราอ่ะมีนิสัยนิสัยนั้นน่ะโดยที่เราฝังเข้าไปแล้วอ่ะอืมอยู่ในนั้นเลยนะคะแล้วหนึ่งในปฏิบัติการนะคะมีเรื่องของเงินอันเนี้ยแล้วก็มีการเขียนเช็คค่ะการเขียนเช็คอันเนี้ยมันเกิดขึ้นกับมิกเมื่อสองปีที่แล้วก็คือ ก่อนหน้านี้ที่มิกบอกว่ามันมีหลายๆเรื่องใช่ไหมไอ้ในหลายๆเรื่องก่อนที่มันจะมาถึงวันเรื่องเงินนะคะมันมีเรื่องของโอกาสทั้งเรื่องงานด้วยเออและยิ่งเราทำเรื่องไหนเราจะได้สิ่งนั้นมากขึ้นและดีขึ้น ใครเปิดไมค์หรอ เราจะได้สิ่งนั้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเวลาที่ พอเวลาที่ โอ้ดูดิ พลาดเลย เดี๋ยวนะ คิดไม่ออกเลย เห็นไหมอ่ะ มันรบกวนพลังงานกันและกัน เดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บนึง อ๋อ โอเค ก็พอเราได้ พอเราได้สิ่งสิ่งนั้นนะคะ หนึ่งในนั้นมันก็คือเรื่องเงิน อืม พอเราได้เรื่องเงินขึ้นมา ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเลยอ่ะ มิกทำปุ๊บเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ และมิกก็จินตนาการเรื่องงานตามที่เขาบอกมานั่นแหละ พอเขาบอกมาปุ๊บสิ่งที่มิกได้รับเลยก็คือมิกได้เจอกับโรสโก อืม อ่า นี่คือความ Amazing แรกนะคะ คือมิกได้เจอกับโรสโกโดยบังเอิญก็คือเห็นโพสต์ของน้องหมิว ถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องของมิกอะค่ะ ก็จะรู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วอะมิกรู้จักน้องหนึ่งน้องวาวมาสองปีแล้ว โดยที่การที่มิกติดตาม Facebook เขา แต่ว่ามิกไม่ได้ตัดสินใจจะอยู่ทีมเดียวกับจะมาขายแบรนด์นี้ แล้วมิกก็เคยคุยกับแม่ทีมคนอื่นแล้วเช่นเดียวกัน มิกก็ไม่ตัดสินใจที่จะไปอยู่กับทีมนั้น แล้วมิกก็หายไป จนกระทั่งมิกอะได้ทำปฏิบัติการ The Magic เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้มิกได้เจองานงานนี้อีกหนึ่งงาน ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ตั้งแต่สองปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้เลย อ่า เสร็จปุ๊บค่ะ พอ <laughs> น่ารักจังกับมือ แล้วเสร็จปุ๊บค่ะ มันก็เป็นวันที่มิกอะจะต้องเขียนเช็คเงินพอดี เออ มิกก็เลยเขียนไป ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามิกก็เปิดบิลเกือบเจ็ดแสนในตอนนั้น แต่ในวันที่มิก say yes กับน้องหนึ่งอะค่ะ มันเหมือนมันเป็นการพูดไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็พูดว่า เอ่อ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะพี่มิก แล้วเขาก็เอามือมาอย่างเงี้ย เราก็จับมือ shake hand เขางึกๆอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาเงินมาจากไหน นึกออกใช่ป่ะ คือน้องก็เป็นเทพขายตรงมาก่อนไง การทำแบบนี้มันก็คือการที่เราเรายอมรับเรา say yes แล้วเขา small yes กับเรามาตลอดอะอย่างนี้ดีเนาะพี่มิก อืมครับ อย่างนี้นะ อย่างนี้ไหมครับ ค่ะ ใช่ อืมค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ ปึ๊บปับ เงียบเงียบ เอานางฟ้า จะเอาตังค์มาจากไหน คือเจ็ดแสนนะแม่งแพงกว่ารถตัวเองอีก นึกออกใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บค่ะ มิกก็เลยเอาวะ วันนั้น อ่ะ เดี๋ยวเสกเอาละกัน เจ็ดแสนนี่แหละ เดี๋ยวต้องต้องหาอะไรให้เจอสักที่หนึ่ง ก็เลยเขียนเช็คอันนี้ค่ะ ครั้งแรก เจ็ดแสนค่ะ เขียนไปปุ๊บค่ะ หลังจากเขียนไปก็อยู่ๆก็คิดออกขึ้นมาได้ค่ะว่ามีเงินอยู่ในสหกรณ์นี่หว่า นี่ ก็เลยอ่ะเสกเงินออกมาจากสหกรณ์ ซึ่งปกติแล้วการเอาเงินออกมาจากสหกรณ์ได้ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วันนะคะ บางทีก็หนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นค่ะ มันไม่ได้ได้เร็วแน่นอน หลังจากที่เสกไปปุ๊บนะคะ ไปสหกรณ์ตอนเช้าค่ะ ได้เจ็ดแสนตอนบ่ายเลยจ้า เย้ แล้ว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 นะคะ หลังจากได้เจ็ดแสนนี้นะคะ ก็ซื้อของซื้อของอะไรไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็อยากได้แบบเราก็ไม่ได้อยากใช้เงินเราเนาะเราก็อยากที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากที่จะคืนทุนให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ก็เลย จักรวาลก็ส่งคนมาหนึ่งคนค่ะ เป็นคนที่พร้อมที่จะร่วมงานกับเรามากๆเลยนะคะ มาถึงปุ๊บเปี้ยงนะคะ ซื้อไปเจ็ดร้อยกว่าชิ้นนะคะ นี่ ก็เลยแบบว่าเร็วมากในคนแรกบินแรกนะคะ แต่อย่าถามนะคะว่าหลังจากนั้นทำอะไรก็เหมือนที่พี่นนท์รู้นั่นแหละค่ะ ว่ามิกไปปีนเขานะคะ คือมิกไม่ได้สนใจอะไรเลย ต่อให้มีเจ็ดร้อยนี้หรือไม่มีเจ็ดร้อยนี้ก็คือมิกก็ไปปีนเขาอยู่ดีคือพอดีเจ็ดร้อยเนี้ยมันเกิดจากการที่เขาอะมาชวนมิกทำขายตรงก่อนหน้านี้ แล้วตัวมิกเองอะก็ก็ say yes กับเขาไปแล้ว แต่ในวันที่จะต้องจ่ายเงินนะคะ มิกดันลืมว่ามันถึง due แล้ว แล้วเขาก็เลยโทรมาถามว่าเออมิกจะต้องจ่ายเงินค่าธุรกิจขายตรงนี่แล้วนะห้าหมื่นอะไรเงี้ยมิกก็บอกอ้าวเหรอมิกเอาตังค์ไปซื้ออันนี้แล้วเอาพี่มาลงกับหนูไหมเออเขาก็มาเออมันก็แค่นั้นนึกออกใช่ไหม <laughs> คือไม่ได้มีการขายไอเดียอะไรใด ๆนะคะ คือเกิดมาเพื่อเป็น partner จริงคิดว่าทุกคนอยากจะมี partner แบบนี้เป็นคู่ครองถูกไหมคะ <laughs> อยากจะอยากจะมีแบบนี้ไว้ไว้กับตัวเองถูกไหมอ่ะถ้าใครถูกยกสองมือหน่อย แล้วบอกว่ามานี่มานี่มานี่ partner แบบนี้มานี่มานี่ <laughs> โอเค ตามนั้นนี่คือครั้งที่หนึ่งของมิกนะคะ ก็ได้มาเจ็ดแสนนะคะ ได้ใช้นะคะ แบบสบายๆ ไม่ได้ลำบากอะไร ส่วนครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยเกิดจากการมีหลักการและนะ เออเกิดจากการมีหลักการ ก็คือว่ามิกได้ไปเข้าคลาสกับโค้ชเป้นั่นแหละ แล้วโค้ชเป้ที่ทุกๆคนรู้จัก Awaken Your Wealth Money Six Pack เนี่ยนะคะ เขาก็ได้สอนกระบวนการการเขียนเช็คอันนี้ในคลาสคลาสหนึ่งค่ะ หลังจากเขียนอันนั้นก็มีการ visualize นะคะ ก็คือการจินตนาการการเพ่งนู่นนี่นั่นนู่นว่าไปนะคะ ครั้งที่สองค่ะ วันนั้นมันคือสั่งปุ๊บได้เลยในวันถูกปะแต่ของโค้ชเป้เขาจะให้ทำล่วงหน้าค่ะทำล่วงหน้าไปสามเดือนสี่เดือนหรือเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ มิกก็เขียนไปมั่วๆค่ะล้านหนึ่งค่ะ เออ แล้วมิกก็ลงวันที่ มิกเอาไปไว้ไหนแล้วอะ คือมิกตั้งใจเตรียมมาให้ทุกคนดูแล้วมิกไม่รู้มิกวางไว้ไหน แล้วมิกก็ลงวันที่ไว้ค่ะยี่สิบสี่เดือนสองนะคะ ปีที่แล้ว ปีปีที่แล้วใช่ ใช่ ปีที่แล้วค่ะ มิกเขียนไว้ล้านหนึ่งนะคะ ตอนนั้นมิกก็ไม่รู้หรอกว่าล้านหนึ่งจะมาจากไหนนะคะอืมแต่สุดท้ายนะคะ ก็คือมันเป็นรอบของซาคนะพอดี อืม แล้วมิกก็ขายของได้ล้านสามค่ะ แล้วมิกก็ต้องการซื้อของสองล้านสี่ถูกไหมคะล้านหนึ่งมิอยากจะบอกว่ามันมาวันที่ยี่สิบสี่เป๊ เลย แต่ว่ามิกอะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เพราะว่ามิกอะไปเที่ยวรัสเซียอยู่ แล้วเงินมันก็เข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือครั้งที่สองของมิกที่มันมาตามนี้เป๊ะๆนะ แล้วส่วนครั้งที่สามก็คือครั้งนี้ที่มิกเขียนเอาไว้ ที่มิกทึ่งอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า คำที่มิกเขียนนะคะ มันคือคำว่าเช็คจากแม่จักรวาลเนาะ แล้วทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าที่น้องลี่โอนเงินมาให้มิกอะ แล้วลี่เขียนว่าเช็คของขวัญให้คุณแม่ คือมันเป็นคำเดียวที่มันจูนกันเป๊ะๆเลยอะ ทุกคนเห็นคำนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเห็นขอมือขวาหน่อยค่ะ อ่ะ พยักหน้าหงึกๆค่ะ อ่ะเยี่ยม <laughs> อ่า นั่นแหละค่ะ นั่นก็คือว่าสิ่งที่เขียนมันเหมือนกันแบบนี้ มันเกิดจากการเชื่อมโยงกัน อันนี้เข้าเรื่องแล้วนะ คือศาสตร์ เอ็น แอล พี ค่ะ หรือว่ากฎแรงดึงดูด หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นจุดเล็กๆ อยู่ในมวลใหญ่ๆ ทุกคนอาจจะได้ฟังจากครูคนนั้น โค้ชคนนี้ นู่นนี่นั่นนู่นเต็มไปหมด แล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีคำพูดที่มันมีบางส่วนที่เหมือนกัน กับบางคนมีคำพูดที่มันแยกกัน มันมีความแตกต่างกัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันเกิดจากแก่นเดียวกัน แต่ที่เรารู้สึกว่ามันต่างกันในจุดเล็กๆเล็กๆอะค่ะ ให้ตีซะว่าเหมือนเราเป็นป๊อปคอร์นอะ เหมือนเราเป็นหมูกระทะ นึกออกใช่ไหม มันยังสุกไม่พร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราได้ยินเรื่องเรื่องนึงแล้วเรากลับมาได้ยินอีกรอบนึงอะ เราจะตกผลึกได้ต่างกัน เราจะตกแต่ละคนจะตกผลึกได้ในช่วงระยะเวลาที่ไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นค่ะ ในตอนนี้สิ่งที่มิกจะพูดถึงสิ่งนี้ค่ะ นั่นคือเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันคือเรื่องเดียวกันทั้งหมด วันนี้ที่ตาเรามองเห็นสิ่งของเยอะแยะมากมายอะค่ะ ที่วางอยู่ แท้ที่จริงแล้วอะค่ะ ถ้ามองดีๆ ถ้าเรายกสิ่งของออกทั้งหมด ไม่ว่าจะโต๊ะตู้เตียงหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรายกสิ่งของออกทั้งหมด สิ่งที่เราเห็นนะคะ มันจะเหมือนมันไม่มีอะไรจริงไหมคะ แต่แท้ที่จริงแล้วอะค่ะ มันยังมีสิ่งที่อยู่ตรงนั้นอีกเยอะแยะมาก สิ่งสิ่งนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าพลังงาน ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนะคะ มันคือสิ่งที่มีอยู่จริง ถ้าในวันนี้เราเชื่อเรื่องนี้ว่าพลังงานมีอยู่จริง แต่มันแค่คือสิ่งที่มองไม่เห็นออกมาเป็นรูปธรรมแค่นั้นเอง แต่พลังงานจะแฝงอยู่กับทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งของรอบตัวเราเสมอ ถ้าเรารู้จักการใช้กฎเรื่องนี้เป็น เรารู้และเข้าใจในกฎเรื่องนี้ได้อะค่ะ มันจะจูนกันเหมือนเวลาที่เรากินยาเข้าไป การกินยาเข้าไปทุกคนอาจจะคิดว่าคือเรากินเคมีเข้าไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วก็เอาไปใช้ แต่แท้ที่จริงถ้ามองดีๆแล้วอ่ะ พลังงานถ้ามันไม่แมทกันมันไม่เชื่อมกันกับอวัยวะนั้นๆนะคะ มันก็จะ ไม่เกิดอะไรที่จะมาเชื่อมกับเราได้ ในวันนี้ค่ะ เวลาที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วว่ามันคือพลังงาน เราสามารถใช้สื่อกลางอะไรก็ได้ในการจูนไปหาสิ่งที่เราต้องการ อ่ะฟังดีๆนะ ถ้าเราต้องการบางสิ่งบางอย่าง และทุกๆอย่างมันคือแก่นเดียวกัน เราสามารถจูนอะไรก็ได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการ มันอาจฟังดูยากไปนิดนึง แต่วันหนึ่งทุกคนจะค่อยๆเข้าใจ มันจะไม่ใช่บทเรียนที่อ่านหนังสือแล้วอ่าฮ่าขึ้นมา นึกออกขึ้นมา แต่มันจะเป็นวันที่ เราเข้าใจตอนไหนก็ไม่รู้อะ แต่มันเข้ามาในร่างกายแล้ว ทุกคนเคยมีเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมว่า เราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติว่า เราจะ จะซื้อ เราอยากไปเที่ยวพอดีอะ เราอยากไปเที่ยวพอดี แล้วเราเจอแอดโฆษณา หรือเราเจอหนังสือ หรือเราเจอเพื่อนบางคนพูดเรื่องนี้พอดี มีไหม หรือเราอยากกินหมูปิ้งพอดี แล้วเราเดินออกไปหน้าปากซอย เดินออกไปหน้าบ้าน เฮ้ย มีร้านหมูปิ้งพอดี มีใครเคยเจออะไรแบบนี้ไหม อ่ะ เคย เคยอยากได้อะไรพอดีแล้วเจอพอดีไหม อ่า นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เมื่อเรา เมื่อเราอยากได้อะไรมานะคะ จงเชื่อไว้ว่าเจ้าพลังงานเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นกระดิ่ง หรือโทรศัพท์ หรือกระดาษ หรืออะไรก็แล้วแต่ คิดซะว่าเขามีปากที่สามารถเอาไปควานหาสิ่งที่เราต้องการได้ คิดแค่นั้นพอ เพราะฉะนั้นสื่อกลางทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นที่จะจูนกับสิ่งที่เขากำลังจะเข้ามา ในวันนี้ค่ะ ถ้าเราคิดว่าการเขียนเช็คมันคือ มันคือเรื่องไม่จริง มันก็จะไม่จริง แต่ถ้าเราคิดว่าการเขียนอันเนี้ยมันคือเขียนเพื่อให้น้องกระดาษเนี่ยไปบอกใครก็ได้ ให้เอาเงินมาให้หน่อย แค่นั้นอะคือพอแล้ว ที่เหลือมันเป็นงานของเขา และเราอะก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถึงตรงนี้ทุกคนเก็ตไหมคะ พอได้เนาะ เอาเป็นว่าขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่า ทุกอย่างตอนนี้ที่ทุกๆคนต้องวางใจเลยคือ สิ่งของ สามารถนำพาซึ่งสิ่งที่เราต้องการได้ น้องหมอนอันนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ส่งไปหาใครบางคน เขากลับมาในรูปที่เราต้องการได้ มันเป็นอย่างนั้น แต่ปกติที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือว่าเข้าไปในลานจอดรถแล้วก็สั่งจิตว่า เฮ้ย มีที่ว่าง มีที่ว่างให้ฉัน มีที่ว่างให้ฉัน ไอ้สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเราซอยย่อยเข้าไปอะค่ะ สิ่งที่เราพูดออกไป รถอาจจะไปสั่นสะเทือนอะ สั่นสะเทือนมีเอา มีไอ มีนู่นมีนี่ ไปกรอกหูคนอีกคนนึงก็ได้ให้เขาออกรถตอนนี้ แล้วก็มีที่ นี่คือภาพขยาย แต่ภาพส่วนย่อนั่นคือแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นค่ะ เช็ค อืม ถึงตรงนี้นะคะ เจ้าเช็คอันนี้คือเช็คที่เป็นสื่อกลาง วิธีการเขียนเช็คนะคะ ก็คือเอาละนะ ทาดาม วิธีการเขียนเช็คคือ เขียนวันที่ค่ะ เขียนวันที่ล่วงหน้าไปเลยค่ะ เช็คอันนี้สำหรับ The Magic เขาจะให้มองวันนั้นสองครั้ง แล้วก็เก็บไปเลย อืม จะเก็บไปเลยก็ได้ แล้ววันดีคืนดีเอากลับมาดู เพราะว่าเขาต้องการให้ปล่อยวาง เขาให้ทำแค่วันนั้นวันเดียวมองแค่สองครั้ง การมองบ่อยๆ มันถือว่ามันไปเขย่าให้ให้การถึงเป้าหมายมันช้าลง เหมือนอย่างน้ำอะค่ะ พอเวลาหินหย่อนลงไป ปรึ้ง ใช่ไหมคะ มันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนไปจนถึงฝั่ง แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีความลังเลสงสัยหรือเราไปกวนน้ำหรือมีหินลงมาอีกก้อนหนึ่งอะค่ะ การไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะช้าลง เหมือนกันค่ะ The Magic จะให้ทำวันนั้นแค่วันเดียวมองสองครั้ง แล้วก็เปลี่ยนไปเลย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวมิกก็ต้องเก็บเช่นเดียวกัน ตอนนี้มิกก็ยังแปะที่ตู้เย็น มิกก็ยังมองเขาอยู่นะคะ เออ เพราะว่ามิกเชื่อและมิกวางใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริง อ่ะ เขียนวันที่ไป เริ่มต้นจากตัวเลขน้อยๆก่อน อืม ตัวเลขน้อยๆ ที่เรารู้สึกว่ามันพอจะเป็นไปได้นะ ไม่ต้องห่วงว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวในชีวิต โอ้โห แบบฉันขอเอาเยอะไว้ก่อน ไม่ต้อง เอาให้สร้างความเชื่อให้ตัวเราเองก่อนว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ แต่ไม่ต้องแบบว่า เอ้ย มันจะมาทางวิธีไหน มันจะมาจากการสั่งสินค้าหรือว่าอะไร เพราะในวันที่มิกเขียนสามล้าน ตัวมิกเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาจากไหน แต่มิกก็เดาๆเอาแหละว่ามันน่าจะมาจาก สินค้าในโรสโก แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า กว่ามิกจะได้จากน้องลี่อะค่ะ แทบจะเป็นหมดวันแล้วอะ แล้วด้วยความที่มิกอะสั่นสะเทือนอะ ลังเลสงสัยอะ คือ คือกว่าลี่จะมาเนี่ยก็ขยับออกไป เขาทักมิกตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ วัน วันที่มิกเขียน แต่ขยับออกไปเช้าอีกวันหนึ่ง เพราะเจ้าตัวมิกเองเนี่ยลังเลสงสัย แต่ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาค่ะ คือเข้ามาทั้งวิตามิน เข้ามาทั้ง เอ่อ ปรึกษาโค้ชที่เป็นแบบ private อะค่ะ ที่มีคิดครั้งละ หกพัน อะค่ะ ก็คือเข้ามาเส้นทางนี้ ซึ่งมิกไม่ได้รับนานแล้ว นึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็มีเงินภาษีเข้ามา แล้วก็มีเงินค่าประกันเข้ามาคือเข้ามาเยอะมากที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรสโกแต่แค่วางใจว่าเข้ามาโจ้อินเทอร์เน็ตมันค้างหรือว่าอะไรวะอ๋อโจ้ตั้งใจอยู่ <laughs> นิ่งมาก <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออนั่นจะคิดว่าอินเทอร์เน็ตค้างเอออ่ะเสร็จปุ๊บนะก็เอ่ออ่ะก็คือเข้ามานะคะอย่างที่สองค่ะด้วยความที่เช็คจริงๆมันจะเป็นรูปแบบฟอร์มเช็คแต่ว่ามิกไม่ได้ปริ้นแต่มิกสามารถส่งให้ทุกคนได้นะมิกด้วยความที่มิกไม่ได้ปริ้นมิกก็เลยเขียนมาไอ้เจ็ดแสนวันแรกมิกก็ใช้ตัวหนังสือเขียนเนี่ยแหละมิกก็เลยเขียนว่ามันขึ้นว่า Dear แล้วก็เป็นชื่อใช่ไหมมิกก็เลยเขียนไปว่า Dear นางฟ้ามิกถึงนางฟ้ามิกลูกรักแล้วก็เขียนจำนวนเงินและตอนจบอะค่ะก็คือเป็นเอ่ออะไรจากแม่จักรวาลอืมก็คือมีเขียนให้รู้สึกว่าเป็นกันเองแค่นั้นเองเพราะว่าตอนจบของเช็คข้างขวาล่างอะค่ะเขาก็จะเป็นจาก Universe เออมีก็แค่แปลเป็นไทยแม่จักรวาลแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะคะจุดประสงค์ค่ะการเขียนเช็คใบนี้เงินจะเข้ามาก็ต่อเมื่อฟังดีๆนะเงินจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเงินนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครบ้างตะเรง keyword นะคะเงินจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเงินนี้เป็นประโยชน์ต่อใครบ้างถ้าเงินนี้เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลยคิดว่าน้องเงินจะเข้ามาไหมคะใช่น้องเงินถ้าเรานิยามเขาเขาคือสื่อกลางที่ส่งผ่านคุณค่าเราไปกับอีกคนหนึ่งถูกไหมคุณค่าของเราเข้าไปหาอีกคนหนึ่งเข้าเป็นตัวกลางตัวเชื่อมเพราะฉะนั้นค่ะกฎการเขียนนะคะนั่นคือหลังจากเราระบุตัวเลขไปแล้วค่ะจินตนาการภาพตอนหลังจากได้เงินค่ะว่าถ้าได้เงินนี้มาเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรแล้วมีใครได้ประโยชน์อีกบ้างถ้ายังเสกเงินไม่ได้นั่นแปลว่าไม่รู้เลยว่าเงินนี้ที่ได้มาใครได้รับประโยชน์บ้างถ้าการได้รับประโยชน์มันน้อยเกินไปน้องไม่มาคำว่าน้อยเกินไปคืออะไรมันไม่ได้วัดที่จำนวนเงินแต่มันวัดที่แรงสั่นสะเทือนในใจว่าเราตื่นเต้นแค่ไหนที่เราจะได้เงินนี้ ในวันนี้มันอาจเป็นเงิน เจ็ดพัน ที่เราอยากได้ แต่จะเอา เจ็ดพัน ไปซื้อมือถือให้พ่อ ซึ่งถ้าพ่อได้มือถือ เจ็ดพัน อันนี้ไป พ่อปลอดภัย เออ เราสามารถคุยกับพ่อได้ แล้วพ่อสามารถใช้มือถือเครื่องนี้ถ่ายคลิปของพ่อเวลาพ่อไปตีกอล์ฟ เวลาพ่อไปอยู่กับเพื่อน สร้างความสุขให้กับเพื่อน ในวัยเกษียณได้ เพราะฉะนั้น เจ็ดพัน เนี้ย มันไม่ได้มีความสุขแค่มีเงินมาแล้วให้พ่อ แต่ว่าพ่อเอามือถือเนี้ยไปถ่ายรูปให้เพื่อนได้ เพื่อนก็มีความสุขไปอีก ทุกคนเก็ตสิ่งนี้ไหมคะ อืม เหมือนกันค่ะ ในวันนี้เหตุผลของการที่ได้เงินมา ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเหตุผลที่ใหญ่พอ ต้องการเงิน สามแสน สี่แสนเข้ามา มันไม่ใช่แค่เพื่อเราขายของได้ค่ะ แต่มันคือเมื่อมีเงินตรงนี้เข้ามาสินค้าของเราค่ะ ได้ไปอยู่กับอีกคนนึง อีกคนนึงเอาสินค้าไปกระจายออกไปได้กี่บ้าน จินตนาการเลยค่ะ ออกไปอีก สามสิบ บ้าน อีก ห้าสิบ บ้าน คนอีก ห้าสิบ บ้านได้ผิวที่สวย ได้โอกาสที่ดีขึ้น ได้ชีวิตใหม่ที่จะเข้ามา มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางไหนบ้าง เนี่ยแหละ แล้วถ้ายิ่งเราสั่นสะเทือนในหัวใจมากเท่าไหร่ว่าหืม ตื่นเต้นจังเลย ที่แบบ เจ็ดหมื่น เนี้ยมันจะมา แล้วคนเนี่ยรออยู่เป็นร้อยครอบครัวเลยอะ นั่นแหละ มันคือการมีเหตุผลที่เขาจะมา เขาอยากจะมาช่วย support คนอีกร้อยคนหลังจากนี้ ทุกคน get ไหมคะ ถ้า get พยักหน้ารัวๆหน่อยได้ไหมคะ โอเค <laughs> น่ารักอ่ะ อือหือ อ่ะ มาเคล็ดลับสุดๆ คลายตะขาบสุดๆ อยู่ที่เท่านี้เลยนะคะ เขียนวันล่วงหน้าค่ะ เขียนจำนวนเงินค่ะ แล้วก็ keyword เลยค่ะ ว่าถ้าได้มามีใครได้ประโยชน์นี้บ้างค่ะ ยิ่งสั่นสะเทือน ยิ่งน้ำตาไหล ยิ่งเห็นภาพนั้นชัดเท่าไหร่ค่ะ ล็อกอันนั้นเอาไว้เลยค่ะ โอ้โห เย้โหมีตรงเวลามากค่ะ ทุ่มครึ่งเป๊ะอะ <laughs> เอามาปรบมือให้มิกหน่อย คนอะไร ตรงเวลาได้เบอร์นี้ อ่ะ ถึงตรงนี้ค่ะ มิกให้ คิว แอนด์ เอ แป๊บหนึ่งนะคะ มิกขอเลท สิบ นาทีสำหรับเผื่อทุกคนถามคำถาม มีใครอยากถามอะไรบ้างไหมคะ เปิดไมค์ได้เลย ให้ให้สองคำถามค่ะ ถ้าจะถามนะ แต่น่าจะเคลียร์เนาะ โอเค เดี๋ยวมี
ถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
การที่บอกว่าใครได้ประโยชน์บ้างเนี่ย เราต้องเขียนลงไปในเช็ค หรือเราจินตนาการ
จินตนาการล้วนๆ แต่แต่แต่พี่หญิงเป็นมนุษย์เหตุผลค่ะ ถ้าพี่หญิงเขียนลงไปเขียนอีกกระดาษใบหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนหลังเช็คก็ได้ค่ะ เพราะไม่งั้นคือหนูเข้าใจค่ะว่า เอ่อ จะมีมนุษย์มโนแบบหนูอะมากๆ กับคนที่ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งไม่ผิดเลยนะ การเขียนเป็นเหตุเป็นผลว่าใครจะได้อะไรบ้าง มันทำให้พี่ใจฟูขึ้นข้างในพี่เขียนได้เลยค่ะ ทุกคนก็เหมือนกันนะ ถ้าใครเป็นสายข้อมูล สามารถ สามารถเขียนได้เลยค่ะว่า เฮ้ย คนนี้เอาไปกี่บ้าน ออกมาเป็นตัวเลขชัดๆ แล้วมันทำให้เราอ่ะอิ่มใจขึ้น มิกก็แนะนำให้ทำ เคลียร์เนาะ อืม มีแนะนำ ยังไงก็ได้ เอาให้หัวใจฟูที่สุดค่ะ อืม ไม่ต้องเหมือนมิกเป๊ะๆ คนทุกคนมี มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ขอบคุณสำหรับคำถาม คำถามนี้ดีมากๆ มากๆจริงๆ เออ ขอบคุณค่ะ เพราะมิกก็ลืมไปมิกจ่ายมโนเนาะ จ้ะ
พี่มิกค่ะ
ค่ะ
อ่าหนูถามนิดนึงค่ะพอดีว่าเห็นพี่มิกพูดคือแบบว่าเงินมันมีประโยชน์ต่อใครบ้างเนาะ
ห่วย อืม
ซึ่งแว็บแว็บแรกในหัวหนูถึงเช็คเช็คเนี้ยค่ะหนูอยากเขียนเพื่อเพื่อให้ครอบครัวแล้วหนูอ่ะคิดเองว่าแบบเอ้ยจำนวนคนที่ได้มันก็คือแค่ครอบครัวเรา
อืม
มันสุดท้ายมันมันวัดกันที่การสั่นสะเทือนแล้วก็แรงข้างในของเราใช่ไหมคะมันไม่ได้เกี่ยวว่าจำนวนคนนี่คือแบบช่วยได้มากห้าสิบคนร้อยคนพันคนมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ใจเราใช่ไหมคะแรงสั่นสะเทือนของเรา
ค่ะ ขอตอบคำถามนะคะ
โอเค
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ <laughs> สวมมงกุฎนะคะ อ่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ว่า เอ่อ มันอยู่ที่จำนวนคนไหม มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนคน แต่อยากจะให้มองว่าแท้ที่จริงแล้วค่ะ ต่อให้ครอบครัวของเราได้ประโยชน์แค่สามคน แต่เชื่อเถอะ พี่มิกยกตัวอย่างแค่พ่อคนเดียวจำได้ไหม ว่าพ่อคนเดียวเนี่ย พ่อคนเดียวสามารถไปถ่ายรูปให้เพื่อน เพื่อนมีความสุขได้อีก เพราะฉะนั้นค่ะ เราให้ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเราเมื่อเขามีความสุขค่ะ เขาสามารถเอาไปทำบุญได้ เมื่อเขามีความสุข เขายิ้มให้กับคนข้างบ้านได้ อ่ะ เขาภูมิใจในตัวลูกเขาได้ เขาส่งเสริมให้เราอ่ะ มีความสุขเพิ่มขึ้นได้ และเราก็สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้อีก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ การให้บางสิ่งบางอย่างกับใครมันไม่ได้จบในตอนตรงนั้นหรอก แต่มันจะอยู่ที่เขาอะเอาไปทำอย่างอื่นโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว ตรงเนี้ยเราสามารถมโนเพิ่มได้ จินตนาการเพิ่มได้ว่าเขาเอาไปทำอะไรได้อีก เบื้องต้นแหละเขา เอ่อเบื้องต้นคือเขามีความสุขแต่ step ที่สองเมื่อเขามีความสุขแล้วส่งผลกับอะไรบ้าง อาจจะส่งผลต่อการทำกับข้าวที่อร่อย และทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ <laughs> สวมมงให้แม่ด้วย <laughs> โอเค มาทีนี้ค่ะ ขอใช้เวลา ห้า นาทีสุดท้ายนะคะ ในการเข้าห้อง breakout room นะคะ อยากให้ทุกคน เออเดี๋ยวถามก่อน เนื้อหาในวันนี้ สามสิบ นาที ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ ถ้าดีพยักหน้าให้มิกหน่อยอ่าฮะ อ่า แล้วในวันนี้ค่ะมิกอยากให้ทุกคนแชร์แล้วก็แบ่งปันกันนะคะว่า เอ้ย เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็สั้นๆ เล็กๆนะคะ จะได้รู้จักกันด้วยแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวมิกให้เวลาแค่ ห้า นาทีเราก็จะจบกันไม่น่าเกิน สี่สิบห้า นะคะ เพราะ สี่สิบ แล้วกลับมาห้องนี้นะคะ เดี๋ยวห้องมันจะขึ้นว่า breakout room อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ
อยากถามก่อนคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลย
เช็คเขียนได้กี่ใบอะคะ
น้อง เอาทีละใบลูก
ทีละใบนะคะ
จ้า
โอเค
เออ มันไม่มี breakout room มาไปไหนไม่รู้อะ เออ อ่ะทุกคนอดนะ เอ๊ะ